บันทึกภาพก่อนได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ท่านขาขออนุญาตยืน
เอาซักผ้าเสร็จ
นายกกิ่งกาชาดอำเภอและคณะกรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ที่ 4 ตู้เย็นขนาด 7.9 คิวจำนวน 10 รางวัล รางวัลที่ 5 เครื่องซักผ้าขนาด บัดนี้ได้มีผู้มาแจ้งความจำนงขอรับรางวัลฉลากกาชาดการกุศลเรียบร้อยแล้ว เหล่ากาชาดที่ 10 รางวัล ดิฉันขอกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ที่เคารพ กระผมนายปิยะ ปิยนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ขอถือโอกาสนี้ ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่มีส่วนช่วยสนับสนุนและขับเคลื่อนงานตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดและสภากาชาด
พี่เปรมบันทึกภาพพี่เปรมบันทึกภาพก่อนได้เลยค่ะ พี่ๆในอำเภอ มอบทุนทรัพย์ให้กับกาชาดเพิ่มขึ้นอันนั้นเป็นที่จะดำเนินการในลำดับต่อไปค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านปลัดจังหวัดอำเภอทุกอำเภอนะคะวันนี้มาอุ่นหนาฝาคั่งมากนะคะ ท่านหัวหน้าสำนักงานพี่สำเนียงเขียดไทยสงฆ์คุณบุญรอดศรีสุระ คุณ ลิมค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ของลูก ของลูก
เนี่ยเหรอ
เจ้าของ
จับได้ ใครซื้อ อาซื้อเหรอ
พ่อก็ซื้อไงที่ไหน ลูกได้
ได้ เจ๊จ้าเต้นมาถ่ายรูปกันนี่เราไม่รู้ว่าคุณหน่อยได้เราเรียกว่าโกหกมานี่
ลูกหลานโปรดรับทะเบียนรถกันเด้อ กรุณารับทะเบียนรถด้วยค่ะเจ้าของรถทุกท่านนะคะกรุณารับทะเบียนรถด้วยนะคะ กรุณารับทะเบียนรถด้วยค่ะ
สักครู่นะครับ